ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าด่านพรมแดนของทางสปป.ลาวแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนทุกคนนะคะ มาอยู่หน้าสถานที่ที่กำลังมีการก่อสร้างเซเว่นสาขาแรกของทางสปป.ลาวค่ะบอส
โอ้โหกำลังสร้างกันสดๆร้อนๆเลยนะอยู่ด้านหลังของเราทั้งสองคนนี่เองนะ
ใช่เลยค่ะ นี่
โอ้โห
อยู่ลาวสั่งสินค้า Shopee Lazada ง่ายๆ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวดูแลคุณ มีบริการสั่งสินค้าให้ เช็คสินค้าให้ จ่ายเงินปลายทางให้ สนใจสั่งสินค้าเพียงสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นราคาถูกๆ มีสินค้าหลากหลายเข้าใหม่ทุกวัน รับโปรโมชั่นส่วนลดมากกว่า 50% ในไลฟ์สด ติดตามเราได้ที่เพจสบายดีมาร์เก็ตหรือเว็บไซต์ sabaidee-market.com ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีเอ็กเพรสขนส่งไทยไปลาวยินดีให้บริการค่ะ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเร็ว ส่งไว สินค้าปลอดภัย มั่นใจหายห่วงค่ะ มั่นใจสบายดีเอ็กเพรสได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการสบายดีเอ็กเพรสนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ CEO GO A LAOS นะคะ
CEO GO ลาว
วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนทุกคนไปตะลุยสปป.ลาวกันอีกแล้วค่ะ
อ่ะฮะเป็นคลิปพิเศษเนาะเพราะเราได้ข่าวว่าตอนนี้เซเว่นกำลังจะเปิดที่สปลาวแล้วเป็นสาขาแรกเลยเนาะที่นครหลวงเวียงจันทน์นะ
ใช่แล้วค่ะ สปป. ลาว
ตอนนี้ที่เราอยู่กันที่เซเว่น
ตอนนี้อยู่เซเว่นสุดท้ายของ
ก่อนที่จะข้ามด่าน
เขาเรียก ใช่ค่ะ
เป็นเซเว่นสุดท้ายของชายแดนแล้วล่ะเพราะว่าเวลาที่คนฝั่งสปปลาวเนาะจะกลับที่จะข้ามด่านไปเนี่ยเขาต้องแวะที่ปั๊มนี้ก่อนเพื่อหนึ่งเลยเติมน้ำมัน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
สองคือซื้อของเซเว่นเนาะขายดีมากเซเว่นนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าหลังจากที่เซเว่นไปเปิดที่สปลาวแล้วเนาะคนลาวจะแบบนะมันกำลังซื้ออะไรจะไปอยู่ที่ฝั่งนู้นหรือเปล่าเนาะแต่คิดว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าเซเว่นทำไมตัดสินใจไปเปิดที่สปลาวที่สาขาแรก
อืม ค่ะ อือฮึ
อยู่ตรงได้ข่าวว่าอยู่ตรงแถวสนามบินใช่ไหม
สนามบินนานาชาติวัดไต
เนาะอยู่กลางเมืองเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าทำไมถึงตัดสินใจเปิดที่ตรงนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
โอเคเดี๋ยวตามพวกเราไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ไป
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าด่านพรมแดนของทางสปป.ลาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนทุกคนนะคะ ไปดูเซเว่นสาขาแรกที่กำลังจะสร้างขึ้นในนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาดูกันว่า ตั้งแต่หน้าด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวนี้จะไปถึงเซเว่นนะคะ ใช้เวลากี่นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไป สำหรับการเปิดสาขาแรกในลาวนะคะ ที่ผ่านมาก็ได้มีการชะลอไว้ เนื่องจากลาวมีปัญหาทางเศรษฐกิจค่อนข้างมาก ทั้งเรื่องเงินเฟ้อและเงินกีบที่อ่อนค่า และตอนนี้นะคะ สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายและมีแนวโน้มดีขึ้น ได้กลับมาเริ่มเดินหน้าในปีนี้ และคาดว่าจะเปิดสาขาแรกได้ภายในกลางปีนี้ด้วย โดยตั้งเป้าหมายว่าปีแรกนี้จะเปิด 4-5 สาขาในเมืองหลัก เช่น เวียงจันทน์ หลวงพระบาง และจังหวัดใหญ่ ๆ ค่ะ สำหรับเซเว่นสาขาแรกนะคะ ก็ได้เริ่มก่อสร้างแล้ว ซึ่ง location ก็อยู่ใกล้กับท่าอากาศยานนานาชาติวัดไต สถานบันเทิง ตลาดซังเจี้ยง อยู่ใจกลางเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ จุดที่ผู้คนอาศัยอยู่เยอะและหนาแน่นพอสมควรค่ะ สำหรับ 7-Eleven นะคะ ถือเป็นบริษัทแม่ในการเป็น master franchise นำร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงบุกไปลาว ด้วยสัญญา 30 ปี และอาจต่อสัญญาได้อีก 2 ครั้ง ครั้งละ 20 ปี รวมเป็น 70 ปีด้วยกันค่ะ โดยทุนจดทะเบียนนะคะ ในกิจการประเทศลาวนั้นอยู่ราวๆ 2.2 ล้านเหรียญสหรัฐ และมาดูในส่วนของกัมพูชากันบ้างค่ะ กัมพูชานะคะก็ได้เปิดสาขาแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 30 สิงหา 2564 และมีแผนจะขยายสาขาเพิ่มในปี 2566 จะขยายให้ครบ 100 สาขา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนกัมพูชาในพื้นที่ต่างๆ และเป็นอีกหนึ่งแรงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของกัมพูชาด้วย โดยร้านสาขามีทั้งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชน และภายในสถานีบริการน้ำมันกระจายอยู่ใน 7 จังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ ได้แก่ ราชธานีพนมเปญ กำบงจาม บันเตียนเมียนเจย เสียมราฐ กำบงสะบือ กำบงชนัง และพระศรีนุค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนทุกคนนะคะ มาอยู่หน้าสถานที่ที่กำลังมีการก่อสร้างเซเว่นสาขาแรกของทางสปป.ลาวค่ะบอส
โอ้โหกำลังสร้างกันสดๆร้อนๆเลยนะอยู่ด้านหลังของเราทั้งสองคนนี่เองนะ
ใช่เลยค่ะ นี่
โอ้โห ดูก่อน สถานที่ก็ถือว่าเป็นแบบ stand alone คือแยกออกมาเลยเปิดเดี่ยวๆเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นสาขาที่คิดว่าทำเลน่าจะดีมากๆเลยล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ใกล้สถานที่สำคัญที่ในสปป.ลาวเนาะในนครหลวงเวียงจันทน์ใกล้อะไรบ้างน้องอาย
ใช่เลยค่ะ อยู่ใกล้ตลาดซังเจี้ยงค่ะบอสใกล้สนามบินนานาชาติวัดไตด้วย
โอ้โห เป็นแหล่ง หลังสังเจนนี่แหล่งคนจีนเพียบเลยไม่ต้องห่วง
ใช่ค่ะแล้วก็ใกล้ใกล้กับสนามบินนานาชาติวัดไต
อ่าฮะ โอ้โห
และอีกหนึ่งค่ะ คือใกล้กับสถานบันเทิง
โอ้โห คือได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ใช่เลยค่ะ
คือคิดว่าสาขานี้นี่แบบเลือก location มาเหมาะมากๆ คิดว่าน่าจะ โอ้โห น่าจะคนน่าจะเข้าไม่ขาดสายอะทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ใช่ค่ะเพราะว่า เป็นแหล่งแบบชุมชนคนเข้าถึงแบบเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วทางเซเว่นตอนนี้เขามีแผนมาลงทุนที่ทางสปป.ลาวแบบเป็นแบบไหนบ้างแล้วขั้นตอนลงทุนไปแบบไหนบ้างแล้ว
สำหรับการขั้นตอนที่เข้ามาทำค่ะเขามีการเซ็นสัญญาระยะแรก 30 ปีค่ะบอส และสามารถต่อได้
อืม
2 ครั้ง ครั้งละ 20 ปีค่ะ
อืม โอ้โห ก็รวมแล้วถ้าเกิดว่าต่อยาวๆก็ได้ถึง70 ปีเลยนะ
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห ยาวนานมาก
ใช่
แล้วอาการขยายสาขาล่ะ ก็น่าจะแบบค่อยๆขยายสาขาไปเหมือนคล้ายๆกับแบบที่กัมพูชาไหมน้องอาย
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นประมาณแบบนั้นนะคะ ก็จะมีสาขาแรกและหลาย ๆ ปีต่อไปอาจจะมีสาขา 1 สาขา 2 สาขา 3 ไปเรื่อย
อืม
ๆเลย
อืมค่อยๆแบบไปตามหัวเมืองใหญ่ๆเนาะที่แหล่งชุมชนเนาะโอ้โหคิดว่า
ใช่ค่ะ
คนลาวน่าจะเข้ามาใช้บริการเยอะมากเลยนะเพราะขนาดที่ไทยก็ใช้กันแบบเนาะเพราะคนลาวเวลาเข้าไปไทยก็ชอบซื้อของเซเว่น
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าระยะเวลาการก่อสร้างล่ะน้องอายลืมบอกเพื่อนๆไป
โอ้ลืมบอกไปเลยระยะการก่อสร้างนะคะน่าจะประมาณ4เดือนได้ค่ะบอสเพราะว่าเขามีแผนที่จะเปิดในวันที่1กันยา2566นี้
โอ้โหใกล้แล้วนะอีกไม่กี่เดือนแล้วนะ
ใกล้แล้วใช่ค่ะ
1 2โอ้โหไม่เกิน5 เดือน
ไม่เกิน5เดือน
โอ้โหเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดปุ๊บเดี๋ยวเรามารีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่า
ค่ะ
สาขาแรกจะสวยแค่ไหนแล้วก็ ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าที่อยู่ในเซเว่นเนาะจะเหมือนกับที่ฝั่งไทยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ราคาเท่ากันไหม
ค่ะ
แล้วก็มีบริการอะไรบ้างเนาะในสปป.ลาวเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูหลังจากที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ เปิดเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนทุกคนได้ดูกัน
โอเคเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยววันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูสถานที่จริงที่กำลังก่อสร้างแล้วเนาะถ้าเกิดแบบใครกำลังจะมาเที่ยวสปป.ลาวเนาะตอนนี้
ค่ะ
นอกจากจะมีบิ๊กซีแล้วตอนนี้เซเว่นกำลังตามมาติดๆแล้วต่อไปก็คือไม่ต้องห่วงว่าดึกดื่นแค่ไหนก็สามารถซื้อของได้สะดวก
มีเซเว่นแล้วนะคะ ค่ะ ใช่โอเค
โอเค
เดี๋ยววันนี้ก็พาเพื่อนมาดูแล้วเนาะเดี๋ยวอีก4เดือนข้างหน้า
เจอกัน
เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนนะคะมาดูว่าเซเว่นที่สปป.ลาวสาขาแรก
อ่า อืม
จะเหมือนกับที่ไทยหรือเปล่าสินค้าราคานะคะจะเหมือนกับที่ไทยไหมเดี๋ยวอีก4เดือนข้างหน้ามารอดูกันค่ะส่วน
อ่า อ่า เจอกัน
EP นี้ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนค่ะ
จ้าบ๊ายบาย